สวัสดีครับเพื่อนๆครับหลายๆคนนะครับอาจจะมีข้อสงสัยแล้วก็อยากรู้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเราจะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทเนี่ยถ้าเราไม่มีเวลาเราเป็นพนักงานประจำเราเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือเราอยากจะเรียนต่อ ทำยังไงดี เราไม่มีเวลาไปเรียน วันนี้ครับบอยมีมหาวิทยาลัยดีๆนะครับที่จะมาแนะนำแล้วก็เล่าสู่กันฟังครับนั่นก็คือมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับผมแน่นอนครับที่นี่เรามีการเรียนแบบออนไลน์นะครับเพียงแค่เรามีโทรศัพท์มือถือเรามีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถที่จะเรียนหนังสือได้แล้วครับและที่นี่ครับเขายังได้รับการรับรองหลักสูตรจากสกอและกพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจบที่นี่มีงานทำแน่นอนแล้วก็ได้รับปริญญาจริงๆด้วยนะครับทำไมถึงเรียนที่นี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับหนึ่งนะครับผมเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ว่าเราจะทำงานนะครับเลิกงานมาเราก็สามารถเรียนได้นะครับที่นี่เรามีระบบเรียนจากมหาวิทยาลัยและนี่ครับเราสามารถที่จะเรียนจบภายในสองปีนะครับก็เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับค่าเทอมนะครับเราสามารถที่จะแบ่งชำระเป็นรายเดือนได้นะครับเราไม่ต้องมาจ่ายค่าเทอมแบบทีเดียวนะครับทำให้เราลำบากต่อการ จ่ายค่าเทอมด้วยนะครับที่นี่ก็สะดวกสบายมากๆเลยครับแบ่งจ่ายได้นะครับและนี่ครับชอบมากๆนะครับเขามีระบบการ เก็บคะแนนแบบ สี่สิบ หกสิบ นะครับเราสามารถที่จะผ่านระบบได้ทันทีเลยนะครับและนี่ครับมีกำหนดแผนการเรียนอย่างชัดเจนนะครับทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ครับชอบมากๆนะครับเราสามารถที่จะเรียนผ่าน iPad โทรศัพท์มือถือเราได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับเรามีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาสอนเรานะครับทำให้เราได้ความรู้อย่างเต็มเปี่ยมเลยครับหากใครสนใจที่จะเรียนนะครับสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ Western University ได้เลยนะครับพิมพ์ Google ได้เลยครับเดี๋ยวบอยขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆครับสวัสดีครับ